หมอน้ำยิปซีสวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกัน ราศีมังกร ลัคนาราศีสามารถรับชมและรับฟังได้เช่นกันนะคะ วันนี้เรามาดูดวงทั่วไปนะคะ ช่วงครึ่งปักหลัง 16-30 กันยายน 2565 ดวงของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมนะคะ เป็นพลังงานแรนดอม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ท่านทุกท่าน ชาวราศีธาตุดินนะคะ เก็บรับแต่พลังงานดีๆ แต่สิ่งดีๆไปนะคะเรามาดูพลังงานภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ดวงทั่วไปหมายถึงดวงการงาน การเงิน ความรักนะคะ โชคลาภ สุขภาพร่างกายนะคะ มาดูซิ เอาการงานก่อนเลยนะ พลังการงานของคุณจะเป็นอย่างไร การงานขึ้น The Strength นะคะ ผู้หญิงกดหัวสิงโตนะคะ มีเหน็ดมีเหนื่อยบ้างแหละช่วงนี้นะคะ การงาน การเงินนะคะ การเงินก็คือนะรายจ่ายเยอะ ต่อสู้ดิ้นรน fighting นะ เงินก็มาจากงานนั่นเองนะคะความรักจะเป็นอย่างไรความรักขึ้นไพ่สวยงามมากนะคะ ความรักขึ้นไพ่ ราชาถ้วยค่ะ การงานการเงินความรักเสร็จแล้วนะคะ สุขภาพร่างกาย โอเคนะคะ ขึ้น The World นะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ โชคลาภบ้างเนาะนะโชคลาภโอ้นะคะ ขึ้นไพ่ดาบนะคะ ไพ่ดาบนี่โชคลาภนี้จะต้องทำงานนะคะ จะต้องเหน็ดจะต้องเหนื่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็นะคะ เรื่องของสิ่งที่คุณต้องระวังคืออะไรบ้างโอ้เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ 15-30 กันยายนนี้นะคะ การงานของคุณจะค่อนข้างที่จะเหน็ดจะเหนื่อยนะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะคะ The Strength เนี่ยนะคะเป็นคนที่เก่งมากๆนะการงานอุปสรรคปัญหาเยอะแค่ไหนคุณสู้ไหวนะคุณจะมีชัยชนะอยู่เหนือปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะนะส่วนการเงินของคุณก็จะมีเกณฑ์ว่านะคะคือรายจ่ายมันเยอะนะคะแต่ถ้าคุณมีงานทำคุณก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเพราะว่า เงินของคุณก็มาจากการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะรายจ่ายเยอะแต่ก็สู้ไหวหมุนไหวนะคะส่วนดวงความรักนะคะความรักของคุณเนี่ยนะช่วงนี้หากคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะความรักของคุณ happy ending ค่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะส่วนใครนะสาวๆคนไหนที่โสดนะคะไพ่ใบนี้คุณจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะเขาจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ5ปี10ปีขึ้นไปนะเป็นชาวไทยเป็นชาวต่างชาติได้หมดเลยนะคะแต่ที่สำคัญคุณต้องเช็คประวัติเขาให้ดีก่อนว่าเขาเลิกกับแฟนมาแล้วเรียบร้อยหรือยังนะคะไม่อย่างนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใจบุญใจดีนะรักคุณนะเมตตาคุณมากแต่เขายังคงมีครอบครัวอยู่ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าคุณโชคดีนะช่วงเนี้ยนะคุณจะได้พบได้เจอ คนที่เขาเลิกกับแฟนแล้วนะคะเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณโอ้ลักษณะของราชาถ้วยเนี่ยเป็นคนใจดีเป็นคนสายเปย์นะคะฐานะการเงินดีด้วยนะคะถ้าได้รักได้ชอบคุณนะเขาเป็นคนขี้สงสารนะคะถ้าคุณเป็นคนที่โอ้โห ขี้ออดขี้อ้อนนะคะเขาจะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะแบบนี้นะสายเปย์นะเปย์ไม่อั้นเลยนะคะค่ะนะ สุขภาพของคุณนะคะสุขภาพนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The World ค่ะนะสุขภาพของคุณแข็งแรงดีนะคะช่วงนี้นะคะส่วนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของโชคลาภนะโชคลาภนะเมื่อขึ้นมาเป็นไพ่ดาบนะคะมันก็อาจจะโชคลาภอาจจะมายากนะคะมาจากการทำเอาเองหาเอาเองนะคะอ่ะนะเดี๋ยวพี่หมอจะลองเปิดไพ่ให้อีกใบนะคะโชคลาภมาจากความเพ้อฝันความจินตนาการนะคะถ้าคุณชอบนะที่จะเสี่ยงดวงนะคุณก็นะ เสี่ยงได้กับความฝันนะคะเสี่ยงได้กับเซนส์สัมผัสที่6นะของคุณเองนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีโชคจากคนอวบจากคนอ้วนนะคะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะทอมดี้เกย์ตุ๊ดได้หมดนะคะก็คือเพศที่3นะคะเพศ ชายจริงหญิงแท้ก็ไม่เป็นไรนะคะคนขาวอวบคนเจ้าเนื้อนะคะจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็คุณเองอาจจะไม่มีโชคช่วงนี้ในการเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้นะคะก็คือไปเหน็บดวงกับคนลักษณะผิวขาวนะคะขาวอวบนะคะค่ะแล้วก็นะคะสิ่งที่คุณ ความฝันนะคะความฝันสามารถที่จะให้โชคให้ลาภคุณด้วยได้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าคุณจะต้องเสี่ยงดวงคือไปเสี่ยงดวงกับคนผิวขาวนะคะเจ้าเนื้อนะขาวอวบนะคะได้ทุกเพศนะคะค่ะแล้วก็นะเรื่องของนะอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุขึ้นตัวนี้นะคะสิ่งที่ควรระวังขึ้นตัวนี้นะคะคือเรื่องเงินค่ะเรื่องเงินนะคะช่วงนี้คุณต้องระวังให้มากเลยในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของคุณนะคะอุบัติเหตุทางด้านการเงินบางทีคือแบบ เรามีอะไรที่แบบเรา plan เรารู้อยู่แล้วว่ารายจ่ายของเราคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่มันอาจจะมีเกณฑ์เจออุบัติเหตุทางด้านการเงินก็คือมีการเสียเงินแบบไม่คาดฝันนะคะไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะค่ะ ระวังเสียเงินนะคะเพราะอะไรรู้เปล่านะคะไพ่ใบนี้นะคะบางคนเนี่ยนะเป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดนะระวังเสียเงินให้กับนะกฎหมายนะกฎหมายหมายถึงว่านะเดินทางแล้วแบบคือขับรถขับรานะคะแต่ว่าผิดกฎจราจรนะคะมีโอกาสที่จะได้จ่ายเงินให้ตำรวจหรือว่าให้กับนะคะกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้ถูกต้องนะคะอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายกันแล้วกันนะคะจะได้ไม่มีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่นึกไม่ฝันไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นนะคะ ค่ะอ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ชาวราศีพฤษภนะราศีกันราศีมังกรค่ะดวงของคุณนะครึ่งปักหลังนะจะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนไม่เป็นไรเลยค่ะไม่เป็นไรเลยนะคะสู้เท่านั้นนะคะแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีการเงินจะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนนะเห็นไหมคะไพ่10เหรียญตัวเนี้ยนะ10เหรียญนี้สรุปคือคุณทำงานแล้วนะคะคุณจะได้เงินในช่วงครึ่งปักหลังเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะใหญ่ของแต่ละคนก็คือไม่เท่ากันนะบางคนก็เป็นหลักหมื่นบางคนเป็นหลักแสนบางคนเป็นหลักล้านเป็นหลักหลายๆล้านได้ด้วยเพราะฉะนั้น 16 ถึง 30 กันยายนดวงของคุณนะคะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแค่ไหนสุดท้ายคุณจะได้เงินนะคะนี่คือสิ่งที่สรุปนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจงสู้ๆนะคะความรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะคะค่ะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายก็ดูแลสุขภาพนะคะบางทีแบบทำงานเยอะเกินไปนะคะลืมดูแลร่างกายก็อาจจะมีทรุดมีโทรมไปบ้างกับการที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ ชีวิตนะคะสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเราเองนะคะการดูดวงก็ดูเพื่อนะเป็นแนวทางการกำหนดชีวิตของเรามันอยู่ที่การกระทำนะคะชีวิตจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะแต่ชีวิตจะเป็นอย่างที่เราทำนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้หากท่านชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะพี่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้ขอให้ทุกท่านและก็ชาวราศีธาตุดินนะคะจงมีความสุขและก็จงปังๆเฮงๆรวยๆรับทรัพย์รับเงินก้อนโตในช่วงครึ่งปักหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ